ร้อนๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อดูเถอะสามสิบกีบพี่น้อง แม่ เปื่อยๆไม่เราหอมหอม หอมไอ้นี่พี่น้อง หอมเครื่องในแล้วก็ หอมเอ่อ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อืม อืม แซ่บ อู้เปื่อย กรอบ อืม ป๊าด อืม
เครื่องในงัวพี่น้อง ต้มเปื่อยๆ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ
โอ้โห พี่น้องดู ใส่จ้ะใส่อ่อนพี่น้อง ใส่อ่อนป๊าด โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ นี่ อืม อื้อหือ แซ่บ อันนี้ตับจ้ะ เออ ปอดปอด อืม อืม สุดยอด อืม